สวัสดีจ้า วันจันทร์นะคะ ทำงานอีกแล้วพี่น้อง เฮ็ดงาน เฮ็ดงาน มื้อวันเสาร์นั่นหยุดพี่น้อง ว่าสิเข้าป่าว่าซั่น เก็บบักลิงง่อน บัดทีนี้อั่น หมู่รุ่นพี่ล่ะว่าลาวสั่งอยากให้ผู้เฒ่าว่าซั่น ก็เลยว่า โอ๊ย เข้าป่าผู้เดียวบ่เข้าเด้อ เพราะว่ามันหนาว เข้าป่าผู้เดียวบ่อยากเข้าปานใด มันหนาวแล้วพี่น้องคะ ช่วงนี้ เทิงหนาวเทิงลมเนาะ ผู้ใดอยากเข้าผู้เดียว แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง บักลิงง่อนนี่มันเริ่มสิเน่าแล้ว ผู้ใดสิไปเล็มเอาเนาะ เสียเวลา เมื่อย <coughs> อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอยู่ แต่ช่วงนี้แฮงหนาวได้บาดทีนี้ 4 องศา 5 องศาพุ้น ขี้คร้าน เว้าง่ายๆ บ่อยากไปผู้เดียว ก็เลยว่า เออ มา คันไปสองคนนี่ไปอยู่ ไปเก็บอยู่ ก็เลยว่า ไปผู้เดียวไปเก็บบ่ไป ขี้คร้าน ขี้คร้านบ่ไป <coughs> มาฮอดมื้อมา เทิงลมพี่น้องค่ะ จักฝนจักสิมายามใด ครึ้มมาว่าซั่น บ่ได้เข้าป่าดอก ก็เลยว่า เออ ถ้ามื้อใหม่พุ้นละ หูแจ้งตาใสพุ้นละจั่งไป ก็เลยว่าจั่งซี้ มา มา มาเอาเงินว่าซั่น เอาเงินจั่งใด ส่ำว่าอั่นมัดมือซกเนาะพี่น้องค่ะ บ่เอาเด้อ ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ บักลิงง่อนจักสิได้บ่ได้แหม เอิ้นเฮาไปเอาเงิน เทิงเฮาก็ขี้คร้านเข้าป่า บ่อยากเข้าเด้ผู้เดียว ช่วงนี้เขาก็แฮงล่าสัตว์ <coughs> ไม่เข้าแล้วนะคะ หมดฤดูการตัดผลไม้แล้ว แต่เห็ดก็มีเรื่อยๆล่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าถึงโรงงานเขาก็บ่ค่อยรับปานใดจั่งซี้นะ เขาก็รับอยู่เห็ดดำ เห็ดเหลืองเขาก็รับแหละ แต่บ่ฮู้ว่าราคาเท่าใด ผลไม้ก็แม่นเซารับแล้วบ่ รับแต่ลิงง่อน แต่ผู้ใดล่ะสิไปเล็มพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย